แนวชายแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดตากนั้นยาวกว่า 600 กิโลเมตรนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่รัฐจะป้องกันการลักลอบข้ามแดนตามช่องทางธรรมชาติได้ แต่ว่ากลไกสำคัญคือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยนะครับพวกเขาจะช่วยเป็นหูเป็นตาป้องกันการนำเชื้อโควิด -19 เข้ามา ติดตามกับคุณวสันต์ปัญญาเรือนครับ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดินลาดตระเวนริมแม่น้ำเมยในชุมชนเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนของชาวเมียนมาหลังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศเมียนมาเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้คือหนึ่งในจุดเสี่ยงเพราะมีเพียงแม่น้ำเมยกั้นสองพรมแดนเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านริมเมยระบุว่าหลังจากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศเมียนมาได้จัดกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเฝ้าระวังทั้งกลางวันและกลางคืนรวมกับทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการป้องปรามและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดเข้ามาในพื้นที่
ช่วงโควิดนี่คือห้ามเด็ดขาดเลยค่ะแต่ มันก็ยังพอมีบ้างแต่เราก็ต้องทำพิธีป้องปรามอย่างเงี้ยค่ะพอเราใช้วิธีเดินเดินเดินปราบปรามเงี้ยก็จะมีไม่ค่อยมีเข้ามา แต่ก็ยังจะพอมีลักลอบแต่ช่วงนี้นี่คือเงียบไปประมาณอาทิตย์นึงได้ละ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยอมรับว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลพื้นที่ชายแดนในจังหวัดตากได้ทั้งหมดเนื่องจากมีกำลังไม่เพียงพอ แต่เน้นการเฝ้าระวังโดยคนในชุมชนที่อยู่ติดชายแดนจะรู้พื้นที่และจุดเสี่ยงที่มักมีการลักลอบข้ามแดนซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางป้องกันร่วมกับเจ้าหน้าที่และยังคอยเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง
คนเหล่านี้นะครับจะเป็นกำลังสำคัญ เนื่องจากว่าการเล็ดลอดเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยถ้าช่องทางปกติเนี่ยมันก็ยากแล้วเพราะเราได้มีมาตรการอย่างเข้มข้นนะคนไทยเข้ามาได้ คนต่างชาติออกไปมีแค่นี้นะครับคน นอกเหนือจากนี้ไม่มีทางนะครับตามกฎหมายไม่ได้แล้วนะครับ
สำหรับจังหวัดตากยังคงเน้นย้ำเรื่องของการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนมากขึ้นเนื่องจากพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาคืออำเภอท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระและอำเภออุ้มผางมีความยาวกว่า 600 กิโลเมตร ขณะที่การตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดตากด้วยรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เก็บตัวอย่างทั้งหมดแล้วและจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ วสันต์ปัญญาเรือน ไทย PBS รายงาน